สวัสดีครับ สวัสดีครับโอโนโฟนพามาชมสินค้าที่ d-power Shop นะครับวันนี้ที่เอาไปให้ เอฟ ซี นะฮะทุกคนทุกท่านนะฮะคุณภาพมากๆ เดี๋ยวไปดูกัน เออ สินค้าทั้งหมดนี้เดี๋ยวโอจะไปลงในตะกร้า TikTok ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าหรือบริการให้กด TikTok นะครับ ให้กดที่ตะกร้าใน TikTok นะครับได้เลยแล้วกดสั่งได้เลยนะ สินค้าของเรามีประกัน หนึ่ง ปีนะฮะทุกตัวนะครับก็ อ่าให้ไว้วางใจนะสินค้าจากร้านโอโนโฟนนะฮะมาจากต้นทางผู้ผลิตจริงๆนะครับ ได้ถูกแล้วมีประกันฮะถูกดีมีประกันแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ